สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวซองพกนอก Blackhawk ของ Glock 26 27 33 ซึ่งเรานำเอามาใช้กับเจ้า Taurus PT 709 หลายคนสงสัยว่ามันใช้ด้วยกันได้ไหม ลองดูครับ นะครับ ไม่มีหลุด พอดี เพราะว่าปืน 2 รุ่นนี้ 26 กับ Taurus PT 709 นี่จะขนาดเท่ากันเพียงแต่ Taurus จะบางกว่าหน่อยครับ นะครับ ใช้ได้ พอดีเป๊ะ ไม่มีหลุดครับ พอดี ส่วน grip magazine grip magazine จะช่วยเกี่ยวครับ เกี่ยวในการจับครับ พอดีนิ้ว หาซื้อได้ในเว็บกันอินครับ ส่วนศูนย์หน้าผมใช้ของ To Go Long Beach ซื้อได้แล้วเขามีคนสั่งอยู่ครับ สั่งในเว็บกันอิน ลองติดต่อดูครับ กิฟตัวนี้ครับ ครับ Blackhawk for Glock 26 27 33 ครับ ใช้ด้วยกันได้ ไม่มีหลุด ขอบคุณครับ